สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ สหวิทยาโหราค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันแล้ว ท่านอาจารย์โอ ก็จะดูดวงให้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น เร็วแซ่ เร็ว เพียงคนละ 9,000
เนี่ยตรงเนี้ยบางอ่ะ ดูดิข้างในจอมอนิเตอร์อ่ะ
บอกไปเดี๋ยวไปทำมาไง กดแชร์ออกไปแซ
ทำอะไรทำอะไร
่ เอาไว้เล่นเจาะไงเลเซอร์
เอ้ยไม่เอา ทำอะไรอย่างนั้นไม่เอาไม่ธรรมชาติ ไม่ดีหรอก ถ้าจะบางก็บางไปเถอะ ขนาดใช้ไอ้นี่ แล้วก็ยังไม่ได้ผลนะ ง่วงเหรอ
เออ
แต่เขาต้องจัดรายการให้เสร็จวันนี้นะ
ไม่เดี๋ยวทำให้เสร็จ3รอบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปพัก10-20 นาทีแล้วกลับมาใหม่
ตามใจท็อป
หรือให้อาจารย์โอลุยเดี่ยวไปเลยก็ได้
ไม่เอา
อะไรอาจารย์โอผู้เป็นประธานนี่มีประสบการณ์มากว่า 99 ปี
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละเป็นคนมีประสบการณ์
นะ ประสบการณ์ไง เร็วแซ่
อาจารย์ท็อปผู้มีความรู้นะคะ รู้รอบ รอบรู้ รอบรู้เรื่ององค์เทพนะคะอาจารย์ท็อปผู้รอบรู้เรื่ององค์เทพ หัวโอดูมันมากไหม
เดี๋ยวก่อนกำลังแชร์อยู่
เขาบอกว่าคนผมมันจะทำให้ผมร่วงจริงป่ะ
ไม่รู้สิ มันอยู่ที่รากผมมากกว่า
แล้วถูกป่ะที่เขาบอกว่าต้องสระผมทุกครั้งที่อาบน้ำอะ
มันก็แล้วแต่นะถ้ารักคิดถึงความสะอาดมันก็จะเป็นอย่างนั้นกัน
คือเช้าเย็นเช้าเย็นเลยเหรอ
ใช่ถ้าคิดถึงความสะอาดอะนะ
อ้าวแล้วโอไม่สะอาดหรือไง
ก็สะอาดไง
โอ อุตส่าห์สระทุกวันเลยนะ
อืม
ขนาดสระทุกวันก็ยังมันเลย ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แร
แชร์แล้ว
ง
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แร้
แชร์แล ว
ง
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปคนละหนึ่งข้อนะคะ
อืม
การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ดูได้เฉพาะเจาะจงเลยนะคะถามแค่หนึ่งข้อเท่านั้น
อืม
หมายถึงถามหนึ่งคำถามนะคะ อย่าถามซ้อนคำถามมานะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดถามซ้อนคำถามมาสองคำถามสามคำถามเนี่ย
โหออกเป๊ะๆเลย
จะบอกว่าจะไล่ให้ไปถามใหม่นะคะ เพราะว่าอาจารย์ตอบได้แค่ข้อเดียวจริงๆ
อืม มาแซ่
แล้วดูคำว่าสดสีแดงข้างบนถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ รายการสดอยู่นะคะถ้ามีคำว่าสดสีแดงนะคะถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดง แสดงว่ารายการเป็นคลิปย้อนหลังนะคะ จะไม่สามารถถามได้แล้วนะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
เพราะอาจารย์จะจบรายการไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูง่ายๆคือคุณถ้ามีคำว่าสดเนี่ยคุณจะถอยหลังเดินหน้าไปไม่ได้แต่ว่าถ้าจบแล้วแล้วไปคลิปย้อนหลังเนี่ยคุณสามารถไปข้างหน้าได้ไปข้างหลังได้ดูกี่รอบก็ได้นะคะ
กดแชร์ออกไป มาแล้วเหรอ มาแล้วก็จะดูให้ไม่เป็นไร
ยังแชร์ไม่หมดเลยอ่ะ อ้าวเหรอ
ท่านอาจารย์โอพู
อ่ะมาไหนแชร์แล้วค่ะ
นี่ไง
Dream ใช่ไหมคนชื่ออ้วนเขาไม่อยากร่วมงานกับหนู หรือเปล่าคะทำไมเขาไม่ติดต่อมาเลย
ข้าจะดูให้เจ้า
ไม่อยากร่วมงานหรือเปล่า
เขาก็อยากร่วมมานะแต่ช่วงนี้เขาเหมือนเขาสบายกำลังสบายอยู่ก็เลยไม่ติดต่อมา <laughs> กดแชร์ออกไปแซ่
26 26งานธนาคาร SME จะเรียกไปทำไหมคะต้องแชร์ก่อนนะคะ
ไม่มีผู้แชร์นะครับขอข้ามผ่านเลยไปก่อน
แชร์แล้วค่ะส้มโอแชร์แล้วค่ะส้มโอแฟนคนอังกฤษเขารู้สึกยังไงกับหนูคะ
เดี๋ยวเขาก็ติดต่อมานะเขารู้สึก
เขารู้สึก
ดีมีเมตตามหานิยม
ดีถ้าคุณทำดีกับเขา แล้วถ้าเกิดคุณทำไม่ดีกับเขาเขารู้สึกไม่ดีเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ
ทำดีได้ขึ้นสวรรค์
แชร์แล้วค่ะ A26 งานธนาคาร SME จะเรียกไปทำไหมคะ
เดี๋ยวเขาเรียกเองครับถึงเวลานะ
รู้สึกจะเรียกนะแล้วก็
มีโอกาสเรียกนะ
อันนี้ถามถึงว่าถ้าได้ยังไงน่าจะได้สัมภาษณ์ด้วยแหละ
เดี๋ยวเขาเรียกเอง
หรือเปล่าวะ
มันมี The Lover ไงมันมีโอกาสสูง
The Lover มันมีโอกาสสูงที่จะได้ แชร์แล้วค่ะปริม งานที่สมัคร จะได้ไหมคะ สมัครหลายที่มากยังไม่มีติดต่อมาเลย
ยังไม่ได้อ่ะ3 วันเนี้ยว่าตรงๆตามมาให้
3วันนี้ยังอยู่นะคะ เอ๊ะทำไมอะ อะไรอะ คุณแม่ส่งอะไรอะ
กดแชร์ออกไปแซ่
โอ้ย
เร็ว อะไรจานโอ
เหมือน มันปวดหูตรงเนี้ย
จานโอเครียดไหนดูดิฝน 29การงานปีนี้เป็นยังไงบ้าง
แว่นมันกด ฝน 29การงานปีนี้เป็นยังไงดู
ดูแค่3 วัน
3 วันค่ะ
ดูให้ว่า 3 วันนี้เป็นยังไง
บอกไปแล้วว่าดู 3วัน
3วันนี้ดีแค่นี้นะตอบแค่นี้
การงานดีมาก3วันนี้นะคะสมหวังสมปรารถนา3วันนี้
ดูแค่3วันนะถ้าอยากดูเป็นปีมาด้านหลังกับไพ่พลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษบอกเขาเอาแบบ1 ชั่วโมงเลยนะแล้วเดี๋ยวโอนให้ก่อนดูพูดอย่างนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการเข้ามานะข้างหลังใน inbox ได้ นะ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะ เราดูแค่3วันครับไม่เคยมาบอกว่าดูเป็นปีนะ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เร็วเดี๋ยวดูเวลากันดิ8 นาทีกว่าแล้วเดี๋ยวโฆษณาก่อน ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID ไลน์โอสิริ1
ส สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ต้องมีผู้แชร์นะครับถ้าไม่มีผู้แชร์เราถือว่าสละสิทธิ์ในการถามกันไปเองนะครับผู้แชร์จะเป็นรูปคนและเป็นรูปลูกศรออกไปนะครับอยู่ด้านหลังสุดของชื่อนะครับนะ ติดต่อดูดวงกับผมได้ตามนี้ครับเอาละนะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปเองนะครับ
คุณโอสายบุญสวัสดีค่ะคุณโอมีผู้แชร์แล้วนะคะถามได้นะคะ คุณนุกต้องแชร์ก่อนนะคะ อยากแชร์ให้มันมีผู้แชร์ขึ้นนะคะก็
เปิดสาธารณะ
แชร์เข้ากลุ่มใช่เปิดสาธารณะแชร์สาธารณะนะคะหรือจะแชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ก็ได้นะคะ
มาแล้วมาดูได้มีใครถามอะไรไหม
คุณยินก็
ไม่มีผู้แชร์นะใครที่ไม่มีผู้แชร์
มีผู้แชร์แล้วนะคะคุณยินนะมาจีจีมา2ตัว บอกให้กดแชร์ มาค่ะ
มาเดี๋ยวมา
แล้วใครที่เหลือเพราะว่าตอนนี้ก็
ใครไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละไปเอามา
เวลาน้อย ฟ้าแชร์แล้วค่ะ25ภายใน 1-2 เดือนนี้ แฟนจะ อะไรยอออกมาอยู่บ้านเราไหมคะ
ยอมออกมาอยู่บ้านเราไหม
หรือ ต้องเลิกกันคะ
เดี๋ยวเอาดูให้แล้วกันว่าแฟนจะมาอยู่บ้านเราไหมไพ่บอกยังไม่มาว่าแค่นี้สามแล้วก็คุณหนึ่งอายุ29ความรักโสดจะมีคนเข้ามาไหม อ่ะ
หนึ่งไหนอะ
นี่ไงเครื่องทำมันเด้งขึ้นมา นี่ไงหนึ่งอ่ะ
อ๋อหนึ่งอายุ29ทำไมของโอไม่มีอะ
ความรักจะมีคนเข้ามาไหมยังไม่มีใครเข้ามาเจ้าต้องอยู่คนเดียวไปก่อนช่วงนี้ไพ่7เหรียญเอาละเดี๋ยวดูได้มีคนถามเข้ามาต้า
ต้าเหรอแล้วฟ้า
จะได้เกาหลี
อ๋อฟ้าไปแล้วต้า จะได้ไปเกาหลีเดือนไหนคะ
ดูแค่3 วัน
อะไรเดือนไหนคะไม่คะอะไรวะไปถูกกฎหมายค่ะ
ดูแค่3วันนี้อยากไปเมื่อไหร่ก็ไปสิ3 วันนี้
ไปได้นะคะสาววันนี้ไปได้นะ
เราดูแค่หลาย3วันเราไม่ได้ดูเป็นเดือนนะเราดูแค่3วันนะ กดแชร์ออกไปแซ่
ถ้าอยากรู้นะคะถ้าอยากรู้จริงๆถามส่วนตัวได้มีค่าครูทักแชทมาได้มีค่าครูถ้าสนใจนะคะ ไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูค่ะ
หมดเวลาแล้วนะครับนะโดยท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเดี๋ยวเราจะไปที่ยิปซี
มีคนมา ต่อเยอะแยะเลยอาจารย์ท็อปจะรอเขาไหม
แต่แล้วแต่โออาจารย์โอเลยอ่ะ
จะท็อปง่วงเลย
เดี๋ยวให้อาจารย์โอดูเดี่ยวไปเลยก็ได้เป็นไรไหม
ทำไมอ่ะ
เอาก็แค่ดูเดี่ยวอาจารย์ท็อปยังทำให้ดูประจำเลย
ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบ อายยี่อาย
ก็ดูดิมีใครเข้ามาถามอีกนะ
ก็รอแล้วรออีกก็เลยไม่มีใครมาเอาไป
เอามาฟ้า สามี
ฟ้า34สามีบอกจะกลับมาพรุ่งนี้จะกลับมาจริงไหมคะ
ไม่จริงครับพูดตรงๆนะ
คุณอย่าไปเครียดเลยค่ะเขาปล่อยเขามั่งก็ได้นะอ่ะ โอ้42ย่าง43ทำงานที่มาเลแล้วดีไหมคะอาจารย์
ดีครับหาเงินได้ง่ายครับวางตรงตามหน้าไพ่นะ3 วันนี้นะ อ่ะไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้วโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานอาจารย์โอก็จะดูให้ทุกคน แต่ต้องมีคำว่าสดนะถึงจะตอบให้ได้ถ้าไม่มีคำว่าสดเนี่ยมันตอบให้ไม่ได้นะ เวลาอาจารย์อยู่ก็ไม่ค่อยจะถามพอเวลาอาจารย์ออกไปก็กดไล่ตามหลังกันมาเต็มไปหมดอันนี้เรื่องจริงนะ
จะบอกว่าถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วจะก็คือ รายการจบไปแล้วนะคะอ่ะเอามาอีกแล้ว
เลข48
เล็ก48อีกกี่วันพี่สนจะมาหาเล็ก อะไร
ดูแค่3 วันนะ
เอาดิ อีกกี่วัน
เดี๋ยวเขาก็มาถ้าถึงเวลาเขาก็มา3 วันเนี้ยนะ
พี่สนจะมาหา
3 วันเนี้ย
เขาจะมาค่ะ 3 วันนี้ค่ะ
ดูแค่เนี้ย
แชร์แล้วค่ะอัน28ทำงานราชการตอนนี้จะได้อยู่นานไหมคะ
มันอยู่ที่คุณมองโลกอ่ะถ้าคุณทนได้แล้วคุณไม่มีอคติมากคุณก็อยู่ได้นานอ่ะบอกได้แค่เนี้ย
ค่ะ
คุณอดทนทำงานรับ
หาความรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบวางแผนอนาคตอะไรไว้อย่างเงี้ยดี
ทำงานรับราชการนะคุณต้องอดทนคนคุณจำไว้แค่เนี้ยอดทนใครรู้ไหมอดทนทั้งเพื่อนร่วมงานอดทนทั้งหัวหน้าเพราะว่ามันมีระบบเนี้ย ผมเคยทำผมรู้ว่าเป็นยังไงนะ
แล้วแต่ที่ด้วยแหละแล้วแต่ที่ด้วย
อดทนให้ได้ ถ้าอยากมาดูส่วนตัวมาถามใน inbox ได้เลยครับนะ
ทำงานทุกอย่างบางทีหลายอย่างเลยต้องทำร่วมกับคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเกิดจากคนเราก็ต้องอดทนคนให้ได้
มนุษย์เมื่อตอนผมไปอบรมตอนสมัยทำงานนะ
นี่เขาถามว่าถ้าดูส่วนตัวค่าครูเท่าไหร่คืออาจารย์จะไม่บอกข้างหน้านี้นะคะ
มาใน inbox เลยครับนะ
มาใน inbox ได้นะคะมาถาม
มาใน inbox ได้เลย
ค่าครู มาแชทถามได้
มาใน inbox แซ่
อาจารย์เขาเป็นคนต็ลก
เร ว
อาจารย์เขาเป็นคนตลก
เร็ว
ทำไมมีอะไร
มาใน inbox เอาไปแล้วหมดเวลา